เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 12 ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 12 อีก 50 กิโลเมตร
ครับสวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อน้องโอ๊ตครับ
ครับผม เป็นหลานเจ้าของร้านที่นี่เนาะ
ใช่ครับ
เริ่มต้นจากที่ เขาก่อสร้างเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
เกิดการเกิดผลกระทบมากเลยครับ ตั้งแต่เขามาทำถนน ซึ่ง เป็นกระทบหลายร้านเลย ลูกค้าเงียบจอดรถไม่ได้ครับ
เมื่อก่อนเป็นยังไงลูกค้ารายได้เราต่อวัน
ประมาณ 4-5 พันครับ
อ๋อ
ลูกค้าจะจอดรถข้างถนนแบบนี้แหละครับ
แล้วหลังจากเขามาทำแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับ เพิ่งกลับมาเปิดร้านได้2 อาทิตย์กว่าครับ
อ๋อครับ
ลูกค้าก็เริ่มกลับมาแล้ว เพราะว่าจอดรถได้แล้ว
เห็นเมื่อเช้านี่ ถนนยังไม่เสร็จเลยเครื่องจักรอะไรคนงานก็ไม่มี ครับเห็นมาช่วงเย็นนี่ใช่ไหมครับเพิ่งกลับมาทำ
ใช่ครับ
อืมครับ คิดไหมครับว่ามันจะนานเสร็จ กี่มีนานไหมที่เสร็จ
เห็นเขาบอกว่าประมาณสิ้นเดือนตุลาครับ
ยากมาปู
อ๋อแบบนั้นผมว่าไม่จำเป็นครับ